ป้องดูแลและช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลา ลูกอธิษฐานขอการทรงนำในวันนี้ ไม่ว่าเรื่องเรื่องไหนเรื่องอะไรที่เราทำไม่ได้ แต่พระองค์จะให้เราทำได้และมีสิทธิ์มีส่วนในพันธกิจต่างๆ ที่พระองค์ใช้เราในวันนี้ ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกอธิษฐานโมทนาพระคุณในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้ก็อ๋อขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าวันนี้ลูกอธิษฐานขอการอวยพรในการวันนี้ที่เราจะเดินทางไปร้อยเอ็ดก็ขอพระเจ้าโปรดเมตตาที่จะอวยพรให้พี่น้องเราทุกคนที่จะมีใจมีส่วนร่วมในการพันธกิจของพระองค์ที่ร้อยเอ็ดในวันนี้ก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรเพื่อจะเดินทางไปก็ขอพระเจ้าปกป้องดูแลในการเดินทางเพื่อไปเป็นร่วมสามัคคีธรรมร่วมใจกันที่จะ ชุมชนชุมนุมกันเพื่อข่าวประเสริฐของพระองค์ก็ขอพระเจ้าปกป้องดูแลในการเดินทางที่เราจะร่วมใจกันไปนมัสการพระองค์ในวันนี้ก็ขอพระเจ้าที่จะปกป้องดูแลในการเดินทางให้มีความปลอดภัยทุกย่างก้าวที่เราเดินไปก็ขอพระเจ้าที่จะปกป้องดูแลในความปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องเราทุกคนที่จะเดินทางไปในวันนี้ฮาเลลูยาลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนสรรเสริญพระเจ้าวันนี้ก็ เราจะไม่อธิษฐานเยอะนะคะเพราะว่าเวลาก็ ล่วงเลยมานานแล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้ก็ขอพระเจ้าโปรดเมตตาที่จะอวยพรในการที่จะร่วมใจกันนมัสการพระองค์ในวันนี้ก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรในการเราที่จะนมัสการพระองค์ในนี้ก็ขอพระเจ้าเจิมเราขอพระเจ้าที่จะดูแลขอพระเจ้าที่จะให้เราเปิดหูเปิดตาเปิดใจที่จะ เข้า สู่ในพระวิหารของพระเจ้าและ ร่วม สามัคคีธรรมร่วมนมัสการพระองค์สรรเสริญพระองค์ถวายเกียรติแก่พระองค์ขอให้พี่น้องเราทุกคนที่จะเปล่งเสียงถวายเกียรติแก่พระองค์ขอพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้าที่จะ ให้เราสรรเสริญพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของเราในวันนี้ก็ขอพระเจ้าที่จะปกป้องดูแลและ ให้เรามีสิทธิ์มีส่วนร่วมในงานของพระองค์ต่างๆในวันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องเราทุกๆคนในการที่จะร่วมใจกันนมัสการแม้เราจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแต่เราจะมีพระองค์อยู่ตลอดเวลาเราจะมีพระองค์ที่จะทรงมองดูเราและช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลาฮาเลลูยาลูกอธิษฐานโมทนาพระคุณขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้านะคะก็ฮาเลลูยาก็แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
อาเชิญเลยครับพอดี วันนี้เราก็ชอบเวลาเนื่องจากเราจะเดินทางก็เลย นะก็ เป็นโปรแกรมอธิษฐานแล้วก็
เสร็จแล้วใช่ไหม
ยังยังเลย
นมัสการพระเจ้าด้วยกันเลยขอพระเจ้าทรงนำเราใน
เอาเอ๊ะพูด
เวลานี้ด้วยกันแล้วก็ขอพระเจ้าทรง ที่จะเตรียมเรา
อันนี้มันไม่มีในอันเนี้ย
ก่อนอื่นก็คือเดี๋ยว
ในนี้มันไม่มี
ช่วงทีมนมัสการ เอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าเตรียมเตรียมเพลงแล้วก็เตรียมเนื้อหา
ไม่มีเอาเอาที่มี
ขอให้เราได้ อ่าอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนิดหนึ่งก็ได้ครับเพื่อเรา
ในนี้ไม่มี
ไม่มีเลย
จะได้ ใกล้ชิดพระเจ้าเตรียมใจของเราด้วยการที่เราจะ
ไม่เห็น เนาะ
ไม่ไงฉันก็หายเพราะอ้วน
นมัสการพระเจ้าด้วยกัน
ฉัน
ฮาเลลูยา
ใช่ใช่หาย
เราดูในพี่น้องมีพระคัมภีร์เราดูในวันนี้เป็นมานาประจำวันสำหรับ The Word นะครับเป็นมัทธิวบทที่สิบแปดข้อยี่สิบนะครับ มัทธิวบทที่สิบแปดข้อยี่สิบ อ่าอ่านว่าด้วยว่ามีสองสามคนในสองสามคนประชุมกันที่ไหน ในนามของเราเราจะอยู่ท่ามกลางเขาที่นั่น นะครับ อ่า อ่านว่าด้วยว่ามีสองสามคน ประชุมกันที่ไหนไหน ในนามของเราเราจะอยู่ท่ามกลางเขาที่นั่น เอเมนไหมครับ พี่น้องเราเราเราท่องด้วยกันนะว่าด้วยว่ามีสองสามคนประชุมกันในที่ไหนไหน ในนามของเราเราจะอยู่ ท่ามกลางเขาที่นั่น เอเมนไหมครับ พระคัมภีร์บอกว่าด้วยว่ามีสองสามคนประชุมกันในที่ไหนไหน เราจะอยู่ ท่ามกลางเขาที่นั่น อันนี้คือพระเจ้าทรงทรงตรัสนะครับและวันนี้เราก็มา นมัสการพระเจ้า แล้วก็แสวงหาพระเจ้า ประมาณว่า เราทุกคนจะสามารถที่จะมองหามองเห็นพระเจ้าหน้าต่อหน้าได้หรือไม่ อันนี้คือขึ้นอยู่กับ ส่วนตัวของพี่น้องด้วยกันเอเมนไหมครับ เขาเรียกว่าไม่ใช่ความสามารถ ไม่ใช่ ไม่ใช่ความสามารถของแต่ละคนหรือไม่ใช่ว่าทักษะในการมองเห็น แต่เป็นเขาเรียกว่าวิญญาณจิตของเราที่เราเชื่อว่าเราจะพบพระเจ้าหน้าต่อหน้า ถ้าเราอาจจะสามารถใช้วิธีการท่องพระคัมภีร์ ในชีวิตของเรา เรียกว่าอาทิตย์ละข้อหรือวันละข้อ นะครับ มันก็จะสามารถที่เราจะบรรจุพระคัมภีร์ในชีวิตของเราได้ มัทธิวบทที่สิบแปดข้อยี่สิบพี่น้องอ่านด้วยกันนะครับด้วยว่ามี สองสามคนประชุมกันที่ไหนๆในนามของเรา เรา จะอยู่กับ กับเขาทั้งหลายที่นั่นนะครับพระคัมภีร์บอกสถานที่ว่าในที่ไหนๆไม่ได้จำเป็นว่าในโบสถ์นะครับก็คือที่ไหนก็ได้แต่พระคัมภีร์ก็ไปเน้นว่าในนามของเรานะครับก็คือสถานที่ที่ไหนก็ได้แล้วก็ในนาในในนามของพระเยซูเอเมนไหมครับพระเยซูก็บอกว่าเราจะอยู่กับเขาที่นั่นพระคัมภีร์เขียนว่าเราจะอยู่กับเขาที่นั่นมันมีความหมายว่าคำว่าจะอยู่กับเขาที่นั่นมันมีมันเป็นคำที่เป็นเงื่อนไขว่าต้องในนามพระเยซูเอเมนไหมครับในบางครั้งเราเราพบปะเจอเจอกันเนี่ยเราอาจจะพูดคุยกันมากมายหลายเรื่องแต่ถ้าเราเองอยากได้รับเขาเรียกว่าได้รับพระพรได้รับการทรงสถิตที่มาจากพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าจงประชุมในนามพระเยซูเอเมนและวันนี้เรามาโบสถ์เราก็มามาเพื่อที่จะนมัสการพระเยซูแล้วก็ประชุมสรรเสริญนมัสการพระเยซูในนามพระเยซูเอเมนไหมครับไม่ว่าจะเรียกว่าไม่ว่าเราจะมีอุปสรรคหรือขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือเราคิดว่ามันมันดูไม่พร้อมแต่เรารู้ว่าถ้าเรามาประชุมกันในนามพระเยซูแล้วเขาเรียกว่าในพระธรรมมัทธิวบทที่บทที่หกข้อสามสิบสามพี่น้องคงท่องได้ใช่ไหมครับว่าจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นให้แก่ท่านทั้งหลายนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เหมือนเป็นคำสอดคล้องว่าเอ่อเราขาดอะไรในโลกนี้มากมายแต่ถ้าเกิดเราตั้งเงื่อนไขของเราไว้ว่าเราจะแสวงหาพระเจ้าแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าแล้วแล้วสิ่งที่พระเจ้าตอบก็คือว่าพระองค์จะประทานสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นให้แต่ก่อนที่พระองค์จะทรงประทานสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นให้เราก็ต้องเริ่มต้นที่จะแสวงหาพระเจ้าแล้วก็การทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในเราหลายหลายครั้งเราเรามาโบสถ์ด้วยความกังวลใช่ไหมครับหลายครั้งเรามาโบสถ์ด้วยด้วยการที่รู้สึกเขาเรียกว่ากระวนกระวายใจแต่แต่เชื่อเถอะว่าในในคำพูดที่เราพูดกันเนี่ยหรือเราสอนกันเนี่ยพี่น้องลองยกมือขึ้นสองนิ้วสิครับแล้วอยากอยากอยากให้พี่น้องเรียนรู้ว่าเรายกขึ้นมือขึ้นสองนิ้วไว้ข้างหูความหมายความหมายของว่าข้างหูเนี่ยอะไรครับยกมือขึ้นสองนิ้วไว้ข้างหูแล้วประมาณนี้ทำประมาณนี้นะครับสองนิ้วเอ่อประมาณนี้เขาบอกว่าบางทีก็บอกว่าวิกตอรี่ชัยชนะมีแก่ท่านเอเมนไหมครับนะครับแล้วพี่น้องลองเอามือสองนิ้วเนี่ยเอาไว้ที่คางสิครับเอาไว้ที่ใต้คาง นะครับ เออ ก็ก็มีหลายคนก็คือขอบคุณพระเจ้าที่ตอบสนองเขาบอกว่ามีเอาไว้ที่ใต้คางเออหลายคนก็สามารถที่จะเอาไว้ใต้คางได้เอเมนไหมครับ <laughs> ก็ไม่ไม่ได้ตามทำตามใช่ไหมเออ เอาไว้ใต้คางแต่แต่ก็คือว่าไอ้นี่คือลูกเสือสำรองใช่ไหมครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ว่าวันนี้เราแสวงหาพระเจ้าไม่ใช่ว่าเราทำตามใครหรือเราเราเราอะไรนะเขาเรียกว่าทำตามคำสั่งของคนสอนแต่มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติตาม พระวจนะพระเจ้าเอเมนไหมครับ ก็คืออยากหนุนใจพี่น้องว่าวันนี้เราเรามาแสวงหาพระเจ้าอยากให้เราตั้งใจที่อยากจะพบพระเจ้าจริงๆเอเมนไหมครับ บอกตัวเองว่าต้องการพบพระเจ้าจริงๆเอเมน เราเชื่อว่าการพบพระเจ้า ตัวต่อตัวระหว่างเรากับพระเจ้าเนี่ยจะทำให้เราเองนั้น สามารถที่จะ ได้รับหนึ่งก็คือได้รับพระพร อาเมน สองได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการ เอเมนไหมครับ สามก็คือเราสามารถที่จะปลดปล่อยศักยภาพในชีวิตของเราของประทานความสามารถเพื่อเราจะสามารถที่จะเกิดผลต่อชีวิตของอ่า อ่าชีวิตเราแล้วก็เป็นพรต่อคนอื่นได้ เอเมนก็ อ่าพอดีวันนี้เราเราจะเดินทางแต่ก็ มีเวลานิดหน่อยช่วงเตรียมก็คือบอกว่าอยากจะมีโครงการนี้ที่จะแจ้งพี่น้องก็คือว่า อ่าอยากให้พี่น้องหลายคนที่เนี่ย ก็คืออยากเรียกว่าทุกคน โตขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงได้เอเมนไหมครับพี่เลี้ยงเนี่ยหมายถึงว่าต้องสอนได้ สอนได้หนึ่งสอนตัวเองได้เอเมนไหมครับ สองรับการสอนได้เอเมนสามสอนคนอื่นได้ เอเมนไหมครับเราบอกว่าบางคนอยากจะอยากจะรับพระพรแต่สอนไม่ได้สอนไม่ได้คืออะไรรู้ไหมครับ หนึ่ง ใครไปสอนก็ไม่ได้ สองไปสอนใครก็ไม่ได้สามสอนตัวเองก็ไม่ได้นะครับฉะนั้นวันนี้การที่เราจะรับการสอนได้หรือเราสอนได้นะ อย่างเดียวที่เราจะทำได้คือเราเอาตัวเรามาหาพระเจ้าเอเมนไหมครับเราจะเป็นยังไงก็ช่างเราเอาตัวเรามาหาพระเจ้าและอยู่ในพระเจ้าแล้วในที่สุดเราจะ เขาเรียกว่าเราจะผ่านอาเมนเมื่อเราผ่านเราก็จะได้รับพระพรเพราะว่าทุกคนอยากเป็นพระพรแล้วก็เล็งไว้เลยว่ามีครูศิเนี่ยมาสอนแทนข้าพเจ้าได้แล้วนะครับอยู่มานานแล้ว <laughs> เรียกชื่อแล้วเรียกชื่อแล้วเอ นะครับอะไรนะเขาเรียกว่าป้าสมน่ะมาได้แล้วป้าหนิงก็มาได้แล้วเอเมนไหมครับป้าออนก็มาได้แล้วนะครับพี่อาร์ตก็มาได้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์เด่นเทศนะครับมาแล้วนี่คือเราจะได้รับพระพรการที่เราจะได้รับพระพรคือเราต้องสอนเอเมน สอนเนี่ยแล้วก็สอนตัวเองรับการสอนสอนผู้อื่นเพื่อเราจะเป็นคนที่พระเจ้าบอกว่า สมควรได้รับพระพรอาเมนวันนี้เราเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่รับพระคุณ อาเมนไหมครับเรารับพระคุณแล้วเราจะเติบโตขึ้นเพื่อเราจะเป็นพรจากพระคุณที่เราได้รับเอเมนเราอธิษฐานกับพระเจ้าก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันพี่น้อง ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาใน ชีวิตจิตวิญญาณของเราทั้งหลายในการแสวงหาพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะอยู่กับเราทั้งหลายพระเจ้าอวยพรพี่น้องในการที่จะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอวยพรพี่น้องที่จะเป็นผู้รับพระพรพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่จะรับการ นมัสการที่มาจากพระเจ้าและการอธิษฐานและเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าขอพระองค์ทรงอยู่กับเราทั้งหลายพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่เขานั้นจะได้เป็นส่วนในการที่จะพบพระเจ้าในการแสวงหาพระเจ้าโดยว่าสองสามคนประชุมกันที่ไหนๆในนามของเราเราก็จะอยู่กับเขาทั้งหลายที่นั่นพระเจ้าทรงตรัสดังนี้เพื่อหนุนใจเราในนามพระเยซูวันนี้เรามาหาพระองค์พระเจ้าให้เราได้พบพระองค์พระเจ้าขอพระองค์เมตตาด้วย